สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก ได้จัดโครงการอบรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยใช้พลังงานทดแทน ณ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ พนักงานราชการ และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมออนไลน์ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำโดยนายกำจรหทัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรานกระต่าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสัมพีนคร และข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างกศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ลงนามถวายพระพรชัย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยลงพื้นที่ทำกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน มอบถุงยังชีพ วัสดุ อุปกรณ์ ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคดังกล่าว เมื่อวันที่ แปด และ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าราชการและพนักงานราชการ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสา สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ร้อยตรีนิชพลบุญมาวงศ์หา เข้าร่วมประชุมสัมมนากศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ห้องเรียนโมดูล ห้า รุ่น สอง ห้อง สาม โดยการจัดทำในรูปแบบคลิปวิดีโอ ณ ห้องประชุมสำนักงานจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสส ร่วมกับกศน.อำเภอโกสัมพีนคร เข้าร่วมจัดกิจกรรมอบรมสร้างแกนนำในกลุ่มแกนนำ เอฟ เอส ดับเบิลยู เอ็ม เอส ดับเบิลยู และ เอ็ม เอส เอ็ม โครงการยุติปัญหาเอดส์จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเกาะลาดเสียดนอก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลเพชรชมพู จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเกาะรากเสียดนอก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้มอบหมายให้ กศน.ตำบลโกสัมพี จัดกิจกรรมอบรมโครงการเสริมสร้างพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้กับนักศึกษา ณ สรช.บ้านดงซ่อม อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้มอบหมายให้ กศน.ตำบลเพชรชมพู จัดกิจกรรมโครงการอบรมเสริมสร้างพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้กับนักศึกษา ณ กศน.ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้มอบหมายให้ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก จัดกิจกรรมโครงการอบรมเสริมสร้างพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้กับนักศึกษา ณ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลลานดอกไม้ตก ได้เปิดสอนอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำไม้กวาดจากดอกหญ้า สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สู้โควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์ บ้านลานเพชร หมู่ เก้า ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวยมลพร โสภาพันธ์ และว่าที่ร้อยตรีนิชพล บุญมาวงกันหา เข้าร่วมประชุมสัมมนาก่อนจบหลักสูตรกิจกรรม กศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร